ใครจะฆ่า NVIDIA ถ้าจะบอกว่ายุค AI ไม่ว่าใครก็บอกว่านี่แหละคือผู้ชนะตัวจริง แต่ก่อนที่จะไปติดตามเรื่องราวของ NVIDIA อย่าลืมกดติดตาม YouTube Thairath Money ไว้ก่อนนะคะ NVIDIA บริษัทเทคโนโลยีที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในเวลานี้ เพราะมันสามารถแซงเบอร์หนึ่งตลอดกาลอย่าง Apple และปิดตำนานอย่าง Microsoft จนสามารถก้าวขึ้นเป็นบริษัทที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลก ในระยะเวลาอันรวดเร็ว จนอาจกล่าวได้ว่า NVIDIA คือไอคอนิกของความมั่งคั่งแห่งยุค AI แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าเวลาเราพูดถึง NVIDIA แล้วเราไม่ใช่คนสายเทค สายนักลงทุนหุ้นนอก หรือว่าจะเป็นสายเกม เคยถามตัวเองกันไหมคะว่า แล้ว NVIDIA คือใคร เขาขายอะไรกันแน่ เพราะถ้าเกิดว่าลองพูดถึง Apple นะคะ บริษัทเทคโนโลยี เราก็ยังพอที่จะนึกถึง iPhone iPad หรือว่า MacBook ที่เราใช้กันอยู่ แล้วถ้าเกิดว่าพูดถึง Microsoft ก็ยังนึกถึงระบบปฏิบัติการ Windows ที่เราใช้กันอยู่ในคอมทุกเครื่อง แล้ว NVIDIA ล่ะ มันอยู่ตรงไหน ขอเล่าสั้นๆไม่เกิน สอง นาทีนะคะว่าตกลงแล้ว NVIDIA คือใคร เกี่ยวอะไรกับยุค AI ทำไมถึงบูมขนาดนี้ NVIDIA ส่วนใหญ่เราจะรู้จักว่าเขาทำ จี พี ยู หรือการ์ดจอ ที่เวลาเราใช้คอมกันก็จะได้มีภาพสวยๆนะคะ แต่จริงๆ ประสิทธิภาพของการ์ดจอมันไม่ใช่แค่นั้น เพราะมันสามารถประมวลผลข้อมูลมหาศาลได้พร้อมกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการฝึกฝนและใช้งานระบบ AI ลองนึกภาพแบบนี้นะคะว่า AI เป็นเหมือนสมองขนาดใหญ่ที่ต้องการพลังในการคิดอย่างมหาศาล และ จี พี ยู ของ NVIDIA ก็เปรียบเสมือนอาหารชั้นเลิศที่ให้พลังงานแก่สมอง AI ซึ่งทำให้มันสามารถคิดและเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ แม้ว่า NVIDIA จะเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะผู้ผลิต จี พี ยู สำหรับเกม แต่ว่าต้องบอกว่าทุกวันนี้ถ้ากางงบเขามาดูเนี่ย รายได้หลักของ NVIDIA มาจากหมวด Data Center ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าพวก Big Tech ทั้งหลายไม่ว่าใครก็เป็นลูกค้าของ NVIDIA หมด ปัจจุบันมันกินส่วนแบ่งทางการตลาดของอุตสาหกรรม Chip อยู่มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ความสำเร็จของ NVIDIA มาจากความต้องการของเจ้าตัว จี พี ยู ที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างมาก เพื่อรองรับการพัฒนา AI โดยบริษัทต่างๆกำลังเปลี่ยน Data Center แบบดั้งเดิม ไปสู่การประมวลผลแบบเร่งความเร็ว โดยใช้ จี พี ยู เพื่อทำงานด้าน AI มากขึ้น แล้วอีกอย่างนะคะ นางก็ขายแพงด้วยไง และต้องบอกว่าโมเดล AI ตอนนี้นะคะ มันไม่ได้หยุดอยู่แค่ที่แชทบอทเปลี่ยนโลกอย่าง ChatGPT หรือว่าโมเดลทางภาษาเท่านั้น แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย AI เนี่ยมันกำลังพัฒนาไปสู่โมเดลที่มันหลากหลายมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการประมวลผลตั้งแต่รูปภาพเสียงหรือว่าวิดีโอ ดังนั้นเหล่านี้เนี่ยย่อมต้องใช้การประมวลผลที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง แบบนี้ NVIDIA ก็รับทรัพย์เลยดิ รับทรัพย์ยังไงนะหรอ เดี๋ยวเล่าต่อ จากบริษัทที่ไม่ได้หวือหวาอะไรมาก แต่เมื่อปีที่แล้วไตรมาสแรกประกาศงบออกมา จุดนั้นทำให้ NVIDIA สามารถไต่ขึ้นมาเป็นอันดับ ห้า ของบริษัทที่มีมูลค่าสูงสุดในโลก ในฐานะบริษัทผู้ผลิต Chip ยักษ์ใหญ่รายแรก โดย NVIDIA ใช้เวลาแค่ ยี่สิบสี่ ปีหลัง ไอ พี โอ ซึ่งก็เร็วกว่า Apple ที่อยู่อันดับหนึ่งในขณะนั้น ซึ่งใช้เวลากว่า สามสิบแปด ปี กว่าที่มูลค่าจะแตะระดับล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ จนในที่สุด NVIDIA ขึ้นเป็นบริษัทที่มีมูลค่าที่สูงสุดในโลกอันดับสองรองจาก Microsoft ที่ตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่า Microsoft เขาก็แซง Apple มาแล้วนะคะ แล้วนางก็สามารถโค่น Microsoft ขึ้นแท่นบริษัทที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกได้ในเวลาต่อมาเหมือนกันค่ะ ต้องบอกว่าแม้ดีมานด์ที่เกี่ยวกับ NVIDIA มันจะเยอะมาก แต่ใดๆ นี่คือความบ้าระห่ำเกินจริง ในการทุ่มเม็ดเงินมหาศาลของนักลงทุน จนมีกระแสออกมาเตือนนะคะว่ามันคือฟองสบู่ที่รอวันแตกเหมือนกับที่โลกเคยเจอวิกฤต ดอทคอม เมื่อปี สองพัน คือต้องบอกแบบนี้นะคะว่าการเข้ามาของ AI อ่ะมันคือการปฏิวัติทางเทคโนโลยี แต่ว่าอาการของตลาดหุ้นน่ะกลับทำให้มันดูเหมือนเป็นฟองสบู่อะหุ้น AI กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยมีข้อมูลจาก เจ พี Morgan ล่าสุดที่เขาวิเคราะห์ออกมานะคะว่าตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา หุ้นที่เกี่ยวข้องกับ AI ให้ผลตอบแทนดีกว่าดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐ และดัชนีตลาดหุ้นโลกกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แต่ความแตกต่างของยุค AI กับยุค ดอทคอม มันอยู่ตรงนี้ค่ะ AI ซึ่งเป็นหนึ่งในความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่ปฏิวัติวงการมากที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยผลกระทบของ AI เพิ่งจะเริ่มปรากฏให้เห็นในผลประกอบการของบริษัทต่างๆอย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังมีบทวิเคราะห์ออกมามากมายนะคะว่า AI มันจะสามารถบูสต์เศรษฐกิจได้จริง จี ดี พี โลกจะเติบโตแบบชนิดที่เรียกว่าไม่เคยมีมาก่อน ในกรณีของยุค ดอทคอม เนี่ย พออินเทอร์เน็ตมันเข้ามา มันก็จะมีบริษัทอีหยังวะ เกิดขึ้นมากมาย ที่เอาตรงๆว่ามีแต่ชื่อโดเมน แล้วก็เร่ง ไอ พี โอ ประเมินมูลค่าให้มันสูงๆ สุดท้ายก็ล้มหายตายจากกันไป แต่ยังไงของแบบนี้ก็ต้องดูกันยาวๆค่ะ เศรษฐกิจจริงอ่ะดีแน่ แต่ตลาดหุ้นเนี่ย ปาร์ตี้นี้จะจบลงตอนไหนเท่านั้นเอง เรากลับมาที่ NVIDIA ค่ะ แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับอาถรรพ์ยุค ดอทคอม คือความร้อนแรงของกระแส AI มันก็ชัดนะคะว่าก็ฟองสบู่ในตลาดหุ้นแหละ แต่ว่ามันเป็นฟองสบู่ที่ยังกระจุกตัวกับกลุ่ม AI โดยเฉพาะไอคอนิกแห่งยุคอย่าง NVIDIA นี่แหละ การเพิ่มขึ้นของราคาหุ้น NVIDIA ที่อยู่ที่ประมาณ สี่พันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา ไปเทียบกับกรณีใกล้เคียงกับ Cisco ในยุคนั้นเลย ที่เคยพุ่งขึ้นประมาณ สี่พันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ห้า ปีก่อนที่จะถึงจุดสูงสุดในปี สองพัน มอง NVIDIA ในยุค AI กับ Cisco ในยุค ดอทคอม มันก็จะมีความคล้ายกันอยู่ตรงที่ ยุคนั้น Cisco มุ่งไปที่การลงทุนในเราเตอร์ ในฮาร์ดแวร์ที่เกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ตเยอะมาก ซึ่งก็เป็นลักษณะเดียวกันกับ NVIDIA ในปัจจุบันที่มุ่งเน้นไปที่การสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่อยู่เบื้องหลังของเทคโนโลยีนั่นเอง ท้ายที่สุดก็ไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าฟองสบู่มันจะแตกตอนไหน NVIDIA ยังจะสามารถยืนระยะความฮอตแบบนี้ได้อีกนานไหม และนี่คือ สี่ ประเด็นความเสี่ยงที่เราจะมาสรุปกันว่า NVIDIA จะตกบัลลังก์ยังไง หนึ่ง คู่แข่งทุ่มเงินมหาศาลไล่บี้ NVIDIA อย่างที่เล่าไป คือตอนนี้ตลาดเขาคาดหวังให้ NVIDIA ครองตลาด Chip AI แทบทั้งหมด แต่ในความเป็นจริง ตอนนี้มันมีคู่แข่งเกิดขึ้นมากมาย อย่าง เอ เอ็ม ดี นี่ก็ทุ่มหมดหน้าตักเหมือนกัน ลงทุนหนักมากเพื่อไล่บี้ NVIDIA ให้ได้ และล่าสุด เอ เอ็ม ดี ก็เปิดตัว Chip ฝึกฝนโมเดลภาษาขนาดใหญ่สำหรับงาน AI โดยเฉพาะแล้วด้วย สอง การกระจุกตัวของรายได้ NVIDIA พึ่งพารายได้จากลูกค้ารายใหญ่เพียงไม่กี่ราย ซึ่งอาจเป็นความเสี่ยงในระยะยาว โดยข้อมูลจาก Bloomberg ระบุว่า Microsoft คิดเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของ NVIDIA ทั้งหมด Meta บริษัทแม่ของ Facebook คิดเป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ Amazon คิดเป็น หกเปอร์เซ็นต์ Alphabet คิดเป็น หกเปอร์เซ็นต์ และต้องบอกว่าในระหว่างที่เป็นลูกค้าของ NVIDIA อยู่นี้ บริษัทเหล่านี้ก็ทุ่มงบไปกับการวิจัยและพัฒนา โดยเฉพาะการซุ่มผลิต Chip ประมวลผลของตัวเอง ซึ่งตรงนี้นะคะอาจจะส่งผลต่อรายได้ของ NVIDIA ในอนาคต สาม ปัญหาการเมืองจากสงคราม Chip ต้องบอกว่าตอนนี้รัฐบาลทั่วโลกกำลังพิจารณาออกกฎระเบียบควบคุมอุตสาหกรรม AI เนื่องจากมองว่าเป็นเทคโนโลยีที่มีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงโลก อย่างอเมริกาก็ควบคุมการส่งออก Chip ไปจีน แม้ NVIDIA จะมีลูกค้าเป็นจีนนะคะ แล้วอาศัยการปรับแต่งการออกแบบ Chip เพื่อให้สามารถจำหน่ายในตลาดจีนได้ภายใต้กฎระเบียบที่มีอยู่ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่า Chip มันก็เป็นสงครามแบบหนึ่ง เพราะใครที่มี Chip คำนวณข้อมูลได้เยอะกว่าก็ชนะไป มันก็เลยถือเป็นความเสี่ยงที่บริษัทจำเป็นต้องเผชิญอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และ สี่ เงินของนักลงทุนจะย้ายที่ลงในการหาผลตอบแทน แนวโน้มของเงินทุนจะถูกย้ายไปตามระยะของการพัฒนาเทคโนโลยี โดย Goldman Sachs ออก research มาในเรื่องของการลงทุนในหุ้น AI ออกเป็น สี่ ระยะด้วยกัน ระยะแรกยังจะเป็นเกมของ NVIDIA ก่อน ระยะต่อมาจะเป็นฝั่งของโครงสร้างพื้นฐานสำหรับ AI ก็คือบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบและผลิต Chip ผู้ให้บริการคลาวด์ ผู้ผลิตอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ด้านศูนย์ข้อมูล บริษัทสาธารณูปโภค และผู้ให้บริการซอฟต์แวร์ด้านความปลอดภัย ส่วนระยะที่ สาม จะเป็นการลงทุนกับบริษัทที่สามารถนำ AI มาประยุกต์ใช้กับ Product ของตัวเอง และระยะที่ สี่ จะเป็นการลงทุนในธุรกิจที่ใช้ AI เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานในอุตสาหกรรมต่างๆ โดยสรุปแล้วการลงทุน AI กำลังขยายจากบริษัทเฉพาะทางอย่าง NVIDIA ไปสู่บริษัทที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็การใช้งาน AI อย่างเป็นวงกว้างมากขึ้นนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็พอจะเห็นภาพได้นะคะว่าตกลงแล้วใครจะฆ่า NVIDIA แย่งชิงบัลลังก์ไอคอนิกแห่งความมั่งคั่งของยุค AI ไป ติดตามเรื่องราวความเป็นไปของโลกยุคใหม่ Digital Economy และ Future of Finance ได้ที่ Digital Frontier และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe YouTube Thairath Money ไว้ด้วยนะคะ